And action.
ข้าดีใจกับเจ้า ข้าอยากจะแตะไหล่เจ้า แต่มันไม่ควรใช่ไหม ไม่เป็นไร มันไม่ควรอยู่แล้ว ตีซะว่า ทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีโอเค
กูไม่รู้เลยว่า ถ้าเกิดเข้าไปจะทำอะไรบ้าง
ไอ้เหี้ยด้านนี้
เออ เข้าใจแล้ว
สมิงลองไม่เครียดดิลองรู้สึกสนุก อย่าเพิ่งรู้สึกถึง
เฮ้ย
อย่าเพิ่งรู้สึกถึงน้ำหนักที่แบกยังรู้สึกว่าสนุกอยู่นี่คือสิ่งที่แม่งทำมา4 ปีอยากเป็นอาหารยังรู้สึกถึงแบบความสนุกในการหา เออ
กูว่ามึงน่าจะ ตรีปะเฮ้ยหรือตอนนี้
10 ปี
10 ปี แล้วมึงคิดว่ากูอะไร
100 ปีแล้วแหละ พ่อมึง ให้ไป เออแต่ว่าพอเข้าไปแล้วมึงก็ต้องทำตัวแบบให้มันหน้าแบบหน้าเกรงขามหน่อยนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็พ่อมึงเป็นเจ้าเมือง
โอ้ยช่างพ่อดิ
เอ้า
<laughs> ให้พูดเล่นพูดเล่น
เจ้าพ่อมึงเลยเหรอ มึงก็ต้องเรียกให้มันแบบถูกกาลเทศะ สมมติถ้าเกิดว่ามึงอยู่ในจวนอย่างเงี้ยแล้วมีคนมึงเรียกมึงกูอย่างเงี้ยใครก็จะไปเชื่อมึง
โอเค
ศรัทธาในตัวมึงไง
คุณนี่
ครับ
เจ้าทำรายงาน
กระผมได้ทำเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ทั้งคู่ ก่อนที่จะเข้าไปรับมันมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นที่ตลาดตอนนี้อยากให้สองคนนี้เข้าไปช่วยก่อนได้ไหม ตอนนี้ พ่อค้าที่ตลาดอ่ะ เขาบอกว่าหมู ถูกขโมยทั้งตลาดมันเป็นไปได้ยังไง ข้าขอมอบหน้าที่เจ้าสองคนไปตามหาสิ่งนี้ว่าเหตุการณ์ที่ในตลาดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง หมูหายทั้งตลาด จับมือใครดมไม่ได้ จัดการ
ทีนี้มึงก็ต้องไปตามหาก่อนว่าลักษณะของโจรเป็นยังไงมึงก็ไปคุยกับเขาคุยกับเขาเสร็จใช่ไหมมึงก็เอารูปพรรณสันฐานนะมึงก็ไปถามคนอื่นว่าคนอื่นนะเขาว่ายังไงว่ามันอยู่แถวไหนมันเป็นใครมันอยู่ซุ้มไหนเฮ้ยไอ้มือปืนนี้มันเป็นเด็กในซุ้มอย่างนี้พออย่างนี้ได้ใช่ไหมทีนี้มึงเข้าไปตามหามัน
เฮ้ย ไม่เสียแรงที่ มึงลากกูมา
กูเรียนมาเยอะ
กูก็เรียนกับมึงอะ
ไปสิ ไปสิ
ไปดิ
แต่ถ้าเกิดมีอะไรมึงสู้กับมันเองนะ
เอ้า
กูไม่รู้เรื่อง
แล้วจะไปไหนทำไมไม่มาช่วยแก้ไขล่ะ แล้วมันหายไปได้ยังไง ขโมยแต่หมู
มึงไม่เคยได้ยินเหรอพ่อมึงไม่เคยบอกเหรอ
กูไม่เคยได้ยินแล้วยังไง
มันจะใช้ไล่มนต์ใส่หมู
เออ
แล้วเอาธูปปักหัวหมู
เออ
หนึ่งดอก
เออ
ทุกหัวแล้วสลักชื่อไว้สมมติว่าเขียนว่าเอก มึงจะมีอันเป็นไป
เชี่ย กูเห็นแต่ว่าบรรพบุรุษ
โอเค มันอุตส่าห์ชูมาสักที เจมส์
ไก่หมูไก่ปลาแล้วเนี่ย หมีนี่มึงไม่อยากมันตั้ง นี่โดนแดกหมดเลย ไปตลาดไปเอาเหี้ยอะไรกินกันก่อน